เอาละฮะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แม่บอกอย่าดูหนังนะครับพบกับผมนนท์นนท์เมสซิงูนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กัน ในมุมนี้อีกแล้วนะ มุมที่เราไม่ได้เจอกันนานนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิป เปิดของสิ่งนี้เลยมานานแล้วนะ เพราะว่า stream คลิปสองคลิปล่าสุดที่เราลงไปในช่องก็คือคลิป stream เกมนะฮะ อ่ะในวันนี้ก็ถือว่าได้เรื่องงามยามดีนะครับ เพราะว่า วันนี้เราจะมาเปิดสิ่งที่กำลังเป็น เอ่อเรียกว่าอะไรนะ กระแสในตอนนี้นะ ขาใหญ่อะ Battle of talingchan อะซึ่งเราก็จะมาเปิดการ์ด นี่ อ้าว ลืมแกะฟอยล์ <laughs> ลืมแกะฟอยล์ก็มาแกะตรงนี้อ่ะแกะในคลิปเลย แท้ นี่นะฮะ เกมการ์ดปัญญาอ่อน Battle of talingchan นะครับ เป็น เอส ดี ศูนย์สี่ ไม่ใช่ เอส ดี ล่าสุดนะครับ เพราะว่า ไปซื้อซ้ำกับเพื่อนนะฮะ เลยไปหาซื้ออันอื่นดีกว่า ก็นี่ครับ เจ้ามะนาวแดงเดือดนะ แล้วก็แบงค์แล้วก็รถถังอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็เป็น เอส ดี ศูนย์สี่ นะครับ ทหารไก่ชนเขาซอยหนึ่งนี่ Battle of talingchan นะครับ ก็ ในการ์ดนี่ประกอบด้วยอะไรอ่ะ โอ้มี เอส อาร์ หนึ่งใบ เอส อาร์ สองใบนะ กับตันแบงค์มีจ่ามะนาว มีจ่าแดงเดือด มีรถถังเรนเจอร์ มีเมกาปุ้มปุ้ยอ่ะ <laughs> เอ้ยปอดออ๋อรอดอ แล้วก็พลเอกปุ้มปุ้ย เอ้ยสหอและจับเด็ก เอออรุณีข้าวมันไก่เมียจ๋า เมียจ๋า แล้วก็พลทหาร แล้วก็ทหารฝูงบินต่ำ ตายขายาว <laughs> ใช่แล้วทหารฝูงบินต่ำรู้ๆกันอยู่นะ อ่า แล้วก็คนจับได้ใบดำ คนจับได้ใบแดง ไอ้หนุ่มรอดอนะ รถถังลงถนนน่ะ มีประท้วงหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ แล้วก็มี I need medic นี่ ใบดำใบแดงเพื่อชาติ มาเร็วไอ้ลูกลิง ถาดหลุม โอ้ แล้วก็เขาเชือนไก่นะฮะ นี่สำหรับรอดอนี่ก็ของแท้นะนี่ ดูวิ่งวับ นี่ทอยแท็กซี่วิ่งวับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วเราไปเปิดการ์ดกันเลยดีกว่า ผมไปดูคลิปเปิดมาแล้ว มันจะมีแบบว่าการ์ด rare หน้าสุด อ๋อลืมแกะกระดาษ โอ้ย นี่ นี่ แกะกระดาษก่อน นี่อ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ น่าจะไม่ขาดละ อุตส่าห์จะเก็บกล่องไว้ดีๆ <laughs> สวยเลย โอ้ย ขาดเลย <laughs> อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาค่อยๆเปิด ตอกดูเลยว่าเราจะได้การ์ด rare หรือเปล่า โอ้ย อุ้ย เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปกดดูการ์ดเลย เรามาดูกันว่าในกล่องเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างไง ไปดูคลิปเขาแล้วนะ แต่ทำตามข่าวไม่ได้นะฮะ อ๋ออ๋ออ๋อผมรู้ละ อืมล้วงไม่ได้สักที อ่ะล้วงแป๊บหนึ่งนะ ขอล้วงแป๊บหนึ่งโห สภาพกล่องน่าจะเละแล้วล่ะ อันนี้ นี่ก็จะเป็น อ๋อ สนาม Battle of talingchan นะ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าข้อมูลการเล่นนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสนามธรรมดา อ่ะเคยเคยเห็น เคยเห็นกันอยู่นี่ อ่า เออ อย่าลืมบอกของมันราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ แล้วผมก็สั่งใน Shopee มันก็ลดลงมาประมาณ หก บาทนะครับ ใช้ส่วนลดนะ นี่เป็นไง เป็น นี่เป็นสนามนะฮะ อ่า สนามมาไว้นี่ก่อนนะ สนามมาไว้นี่ก่อน มา ถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะฮะ การเปิดการ์ด อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดมาดูฝั่งแรกฮะ ปึ๊บ ฝั่งแรกเป็น รถถังลนถนน และฝั่งซ้ายฟึบ โอ้โห ไหนอะการ์ดแรกู เอ้ย การ์ดแรกูอยู่ไหนอะไอ้น้อง ไม่ใช่การ์ดแร นี่ก็เป็นอะไรอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย นี่มีการ์ดนี่อยู่อ่ะนี่เดี๋ยวแกะก่อนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะการ์ดสองสองฝั่งก่อน จะได้ค่อยๆเปิด ทีละฝั่ง ค่อนข้างยาก <coughs> กรรไกรกัน เป็นของช่องเราครับ มีกรรไกรแล้วนะ นี่ มีกรรไกรแล้วขออวดหน่อยกันละกัน นะฮะขอแกะก่อน เออ แล้ววางกล่องอะไรวะเนี่ย เออ ขยะ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> เอ้ย อืม ปึ๊บ อืม อ่ะ อันนี้ก็เป็นฝั่ง ฝั่งแรกนะฮะ ในการ์ดก็จะประกอบไปด้วย คนจับใบดำ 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 โอ้โห สี่ละห้า แล้วก็ปุ้ม นี่ก็เป็นคนจับใบแดงนะฮะ จับได้ใบแดง เอ้ย ไอ้หนุ่มรอดอ ไอ้หนุ่มดอยเต้า มันเข้ามาจอยนี่ ไอ้หนุ่มรอดอ โอ้ หลายใบนะ เอ้ย นี่ไง ไอ้เนสเมติก อ่า สุ่มความไร้การ์ดของฝ่ายเราได้หนึ่งใบ เอ้ย ถ้าได้ตอนเล่นใน turn ก็เรียบร้อยครับ Hero in Never Die นะ ได้สองใบ ได้ไปดำ อืม เพื่อชาติ เพื่อชาติ ขึ้นมาเร็ว ไอ้ลูกลิง เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน อืม ฟาดหก <laughs> อ่า ไอ้ถาดหลุม ถาดหลุม อ่า เขาชนไก่ เฮ้ย มันกำลังนอนรอดอเลย อ๋อ นี่เป็นเสือ โอ้ย ไม่น้ำมะนาว ไม่นะแดงเดือด ไม่นะเจี๊ยบ โอ้ไม่ได้นะ อุ๊ย ปุ้มปุ้ยตาย อ๋อ อ๋อ ปุ้มปุ้ยตาย แล้วก็ใบสุดท้าย เอาไม่นะพระอินทร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระอินทร์กูมาไงวะ เดี๋ยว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 พระอินทร์กูมาไงเนี่ยอ่ะ นี่ก็เป็นการ์ดฝั่งแรกนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้ลงข้อมูลนะ เพราะว่าก็คลิปมันก็เป็นการ์ดเก่าแล้วเนาะ มันก็ไม่ใช่การ์ดใหม่อะไร ก็ถ้าอยากให้ผมอัปเดตการ์ดใหม่แล้วก็ช่วยๆกัน donate มานะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกช่วยๆกันกดคลิป กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนน่ะ เออ แล้วก็มันแก่ยากแก่เย็นอีกแล้วอะเล็บค่อนข้างยาวครับ ลืมตัดเล็บ อืม เออ ชนกล้อง <laughs> ขาดหรือยัง ไอ้ขาดแล้วนี่หว่า อืม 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 ดู ดูข้างๆสิ เฮ้ย ไม่มีการ์ดแล ไม่มีการ์ดอะไรเลยอ่ะ อ่า นี่ก็จะเป็น อ่า เอ้ย ซอยหนึ่ง นี่ โอ้โห ไม่ค่อยเห็นแสงอ่ะ ฟึบ เอ้ย กัปตันแบงค์ เอส อาร์ ฮะ อ๋อ อันตราย ฟึ่ม รถถังลงถนน เฮ้ย การ์ดฟอยล์ว่ะ สวยสวยสวย อุ้ย กัปตันแบงค์อีกแล้วครับ กัปตันแบงค์ ปุ้ม อุ้ย โอลิวัน นี่ไง มิกาโลดอ รักชาตินะฮะ จ่ามะนาวแทงฮะ ไม่มีนะ ไม่มีการแล อ่า นี่ก็จะเป็นจ่ามะนาว จ่าแดงเดือด อุ้ย เมียโดน เอ ที อาร์ ไปอะจ่า จ่ามะนาว <laughs> รถถังแท้งเรนเจอร์นะ โอ้ย พลเอกปุ้มปุ้ย ไอ้อ้วน <laughs> พลเอกปุ้มปุ้ย ผมอ้วนเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้บูลลี่ <laughs> สหอไล่จับเด็กไอ้น้อง เอ้ย สอง อืมการ์ดก็ค่อนข้างที่จะดีนะ เฮ้ย อรุณีข้าวมันไก่เมียจ๋า อืม โอ้ยนี่มีเพชรนี่ เพชร เพชรสีเขียวนะ ก็ใช้ได้แค่ deck สีเขียวปะ น่าจะใช่นะ อ่า โอ้ย อืม พลทหาร พลทหารนี่ออกไปรบเพื่อชาติ พลทหาร พลทหาร โอ้โห ทหารฝูงบินต่ำและ ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็เนี่ยครับ การ์ดก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวจัด deck ดีๆกัน โอเค ก็ไม่ได้การ์ด rare นะฮะ ก็มารีวิวเล่นๆขำๆนะ ไม่มีคลิปจะลงอะ <laughs> ไม่มีคลิปจะลงครับ ก็เลยมาอัดคลิปแบบนี้นะ โอ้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  อืม อ่ะ นี่ก็เป็นการสรุปผลนะครับ ก็ไม่ได้การ์ด rare นะ ก็ได้การ์ดธรรมดาตามที่เขาให้มา ก็ไม่ได้มี ultra rare หรือมีอะไรในกล่องนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ ก็อันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย